การกำหนดวันหยุดพนักงานทำได้โดยไปที่ Roster เลือกตารางวันหยุดพนักงาน จากนั้นเลือกไปที่แว่นขยาย และเลือกรหัสพนักงานที่ท่านต้องการ เลือกวันที่ท่านต้องการให้กำหนดให้เป็นวันหยุดของพนักงาน จากนั้นเลือกประเภทวันหยุด กดเซฟหนึ่งครั้ง ท่านก็จะสามารถกำหนดวันหยุดให้กับพนักงานของท่านได้แล้ว ถ้าเกิดท่านอยากยกเลิกวันหยุดของพนักงาน ให้นำเมาส์ไปเลือกในวันนั้นๆ และกดเคลียร์ เพียงเท่านี้วันหยุดก็จะหายไป ในกรณีของวันหยุดนักขัตฤกษ์ เช่นในในวันที่ ยี่สิบสอง เป็นวันสงกรานต์อยู่แล้ว ท่านก็นำมากดเซฟ และท่านอยากยกเลิกเพื่อให้ท่านได้รับโควต้า ท่านก็แค่กดในวันนั้นๆ และกดเคลียร์ และกดเซฟตามลำดับ